หมานบ่อหลังสุดท้ายโอ้เถื่อยู่ทุกคนเรียบร้อยทุกคนก่อนเดี๋ยวจักรกระจาย สบ,บายดีทุกคนสบ,บายดีย่างเศร้าๆนะมื่อนี้เคยพุทธายกับไริไปอยู่ฮางยูฮังกินอีกครั้งทุกคนเลยมื่อนี้อยู่ฮางยู่หน้านะเป็นเมื่อที่เฮาคาดว่าจะได้ปั่นเข่าทุกคนเลยหลังจากที่ขับมาแต่เบียดอยู่ท,ทับของทองเนาะทุกคนกลับมาลงให้ลงหน้าเลยทุกคนเลยบริบไปทางใดนะก็เลยบุบบคอยจะได้เหตุคลิปและลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งมื่อนี้เสีดว่าโอกาสดีนะเพราะว่ามื่อนี้เราสิปั่นเข่าทุกคนเลยแต่ว่า ตอนเศร้าๆ,ๆนี่จะหายามตุ่มกุ้งหาให้อยู่เห็ดกินเราทาเพราะว่ารถปั่นกับเป็นทีมงานของพันแอดนะทุกคนแต่บุหวัวเปัสิมาฮอดจากมงนะแต่ว่าตอเราใส่ตุ่มกุ้งตุ่มยังไหวทาที่ตามบางคนปัสิมาฮอดจากมงนะอันนี้เราใส่ไว้เต็มเมื่อคืนนี่ทุกคนโอ้ปลาซิวลายดีติดโมยงามๆอย่างปลาซิวแต่บุหวัวกักุ้งที่ถือบ่ ขึ้นเบิงโอ้เถือยู่มาลายปันไดทุกคนเอมอ่ะอยากไปเบิงอีกตุ่มกุ่งสามตุ่มสีตุ่มเลยทุกคนเลยกับสาวๆอยู่ทางไหนทางน้าเบลียไปเบิงอีกสองสามตุ่มทุกคนตัวปลาซิวไล่ขนาดเลยตรงขัง bun bun nhỉ ô tôm này bắt siêu thực bắt siêu khó này đây không ôi siêu tôm thực cùng đây này bắt siêu nhem nháp hoa sẽ để kim còi cùng như bọn này cứ bạn nào nói thế mình đi chọn tôm con bắt siêu ồm ừ โอ้เถือกตัวปลาไหลปันไดทุกคนกุ้งกุ้งกุ้งะเดี๋ยวเอาวันกกนี้ซะก่อนแต่เอาอีกครั้งหนึ่งนะสุดท้ายมานบอ่อหลังสุดท้ายโอ้เถือกอยู่ทุกคนปลาไ,ปไหลปันไดนะพอได้อยู่ได้กินทุกคนเลยเดี๋ยวเอามารวมกันบังปะ จะได้ไปลนไดลนะเด,ดี๋ยวปลาไหลปลนไดลทุกคนเลยเนี่ยกุ้งงามนะแต่ว่าเจ๊ได้แต่ปลาไหลน้อยตอนเช้ามามีทำหมกทั่วพี่น,น้อนงปิ้งไนกะ่น่นึงเนาะปั่นเช้าทุกคนเลยวันนี้ปั่นเช้าก่อนลงเกมเด็กเกมงานเราถา่ายลดปั่นนะเราถา่าทีมงานพันแอดโอ้โหฝิกซีมาฮอดจังงงนะเทาก็เตรียมเมนูนั่งกินเห็ดฮันนิมชา เดี๋ยวก่อยกันนะทุกคนนะเรียบร้อยทุกคนมาเดร๋ยมจะกระจากข้าสักันก่ก้นทุกคนข้อนน่องนะ าภารกิจมันนีนนน่ก็คือการกู้เขานะทุกคนยังเขาอีกประมาณสองไ่สามไ่นี่แหละเอาถ่ารถปั่นตอนนี้ยังจปั่นยังพันมาทุกคนเลยยังไม่เศ้า,ายังเขาตัวนี้เขาปลูกเขาเลือกไว้เตรียมไว้ว่าจะไว้เห็ดพันปีหน้าเห็ดกระปุกปีน้านะทุกคนเลยอยู่ในหน้าไหนาเทียงไ้เอาไ้งามๆเลย่นอดาแต่ตอนนี้ยังมาปั่นนำมาใส่ก่อนทุกคนนำใส่เบิดนาอยู่เทียงานาเขา นี่อันนี้บอกว่าหลายคนเคยเห็นมล่ละเอาดัดแปลงรถทีฟเนี่ยทุกคนรถจักรยานรถทีฟห้างเนี่ยเอาใส่มอเตอร์ปัน่นไปใช้อา่ามันสะดวกกว่าไว้ว่ากันอ่ากว่า,าเข้าสูบมือธรรมดานะทุกคนอันนี้แล้วก็ตอ่อท่อขึ้นไปฮอดเทียงหน้าหมดเลยทุกคนเข้าปั่นอยู่นี่นะ ปั่นปกติคือรถรถถีบนี่นะทุกคนรถถีบไปบนจักรยานนี่แหละนี่ทอกระชีสั้นหน่ิดนึงนะครับน้ำก็จะขึ้นไปพุ่งละทุกคนไปเที่ยงละเทว่ยซอยตุนแรงเบียกเบียกโมเลก็อยากกินข้าวบะฮะเบียกบ่แล้วก็อยากกินเลย กูไ ok, ม่ได้วันัดเระนี่ยวันเที่ยงเียงจนบสองบสามนะก็เห็น้วกวฮเขาดแสดงว่าแสดงว่าจองโตักขนาดนั้นสเลยเนาะโอ้โห่เป็นม่่อบุกขนาดเนาะอไ้เห็นเขาเขาแล้ไมได้นี่ได้าลอยสอบนี่โอ้ยั

เข่าแล้วเลยลุยงานเลยทุกคนเลยเป็นมาซ่าหน้าพันแนเมือนเนี้ยลากรุกหน้าเนี่ยนังไนซีหาสอ้วทุกคนในกล้องเข่าเอากองหนึ่งทุกคนยังอีกกล้องหนึ่งอยู่อยู่ข้างทางนั่นเดี๋ยวรุ่นติดตามแล้วกันมาหนีบู๊เอาที่ได้เข่าร้ายประได้ทุกคนปีนี้ง่างจุดทุกคนเรียบร้่อหลาน กองตำมิดรชิมห้าสอบวะชิมห้าเกือบเกือบเต็มสอบเกือบเต็มทุกคนกองหน่อยหนึ่งเออเด็ดตอกยังเหลือหนึ่หันน้อยหนึ่งโอเคเดี๋ยวไปบึ้งอีกกองหนึ่งทุกคนเราตั้งเครื่องฟองที่ฟองทุกคนเลยอันนี้บ่าว่าเนี่ยนันท์พาต่อพาแหนดซีมงานยูทูบเบอร์นะมาทำการโดยทุกคนเลย อาย่หางจีนกับใบนำการเฮดเบียกกับเฮ็ดนำการเนาะเสร็จเรียบร้อยเอา้าเตรียมลุยอีกกองที่สองเอาเข่าบู๊หัวสิไดร์ไลน์ปะได้ปีนิเรียกว่าเลี้ยวเข่าอะไรทีมงานเนาถึงที่รบนาโฟก้าตอนนี้บุกเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานหนะนาไฟน้ำมันเนาะ <c oughs> เรียบร้อยกอกที่2อประมาณห้าสิบห้าสิบกว่ากระสอบนะทุกคนรวมทางตัวนั่งก็ประมาณ60สิบไปอยู่พูดนิาสอบอยู่นี่นหาิปหาหกสิบเจ็ดิ 70, <ๆ>ปแน่นี้เจ็ดชิสอบเป๊ะเลยสมบูรณ์ปีนี้เจ็ดชิบกระสอบทุบบกคนแต่หอบคมก่อนได้สี่ินะบวกกับตัวหอบคนก่อน พอดีได้ลอยสิบกระสอบปีนี้ทุกคนเทวาสำเร็จเช็ดสิ้นกันเก็บเกี่ยวของปีนี้นะในส่วนของเฮาเองโอ้สมบูรณ์ทุกคนได้มาหนิพอดีตะเวนแหนมบาเห็นลวทุกคนตกดินแล้วแหนมแงแรงปั่นแล้วแต่ว่าภารกิจยังม่แล้วได้บ้านเขาจะคนใส่รถ ขาเมื่อบ้านอีกวันทุกคนเอีวมื่อนี้คือสิบวันนอนง่ายทุกคนพลาดเด็กๆพลาดคือสิบวันไปทางใดเนาะคีมีเวลาอดี น้ออนเต็มอีันในพันนกเขาเย่ยนบริเกอนกบริโตนนกนกกบชามีมืบริเกออไปเบิ่งขึ้นน่อเขากรเบิดอ็จะไ่ตายเดี๋ยวสิแปลมาเลียงนกบุ๊บุ๊มาหนี่เสียบช่วงมันเป็นช่วงของมันเนาะนกเขาขันอยอะเป็นวย์วิอยู่แล้วเอมหาหมไทยคนเขาเมื่อขึ้นเร่าทุกคนเลยเสีา เซอฮ์อนฮาซิปคบอโอเคแมนเจ็ดซิปมาเพื่อปีนี้ก็บสำเร็จเจ็ดซิปนะทุกคนในการเก็บเกี่ยวเข่าหน้าปีนะปีนี้ก็ถือว่ามั่นอยู่ได้ทุกคนเลยรวมแล้วก็ได้อยู่ลอยลอยกับซิปกระสอบทุกคนเลยือว่าคลิปนี้บอด้มียังไรนะทุกคนเป็นการบรรยากาศเก็บเกี่ยวเข่าหน้า ช่วงสุดท้ายมึอสุดท้ายเขาเคอยไปทั้งหลายท่านยันฆ่าอะไรทุกคนเลยยันฆ่าเวียดฆ่างานกันเลยผมเคยได้มีคลิปลงนะทุกคนเพือว่าคลิปนี้กัลสิลาทุกคนจำดีเนาะผมขอกำไรคลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวจะหน่อยจะมีโอกาสไปมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเลยเบมือกันเนาะไปายทุกคน